สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเค้กนะคะ เป็นเค้กแซลมอนนะคะทุกคน แม่ก้อยก็ไปโลตัสเนาะได้มาสองแพ็คแบบนี้นะคะ ตามด้วยผักของเรานะคะ ก็จะมาสไลด์ให้เป็นชิ้นแบบนี้นะ ก็คือว่าแซลมอนนะคะ ที่จริงอยากได้ส่วนกลางนะคะ แต่ว่าแม่ก้อยไปค่ำแล้วนะคะ ก็เลยได้ส่วนกลางมาหนึ่งชิ้น แล้วก็ส่วนหางหนึ่งชิ้นเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นส่วนกลางอ่ะเวลาเรามาหั่นอ่ะ แล้วก็ไปเรียงอ่ะเขาจะมีความที่สวยกว่ากันนะคะ นี่เลยค่ะเสร็จแล้วก็ไปล้างนะคะ แล้วก็ซับด้วยกระดาษทิชชู่เนาะทุกคน แม่ก้อยก็ตัดเอาหนังออกก่อนนะคะ แล้วก็จะมาสไลด์เป็นชิ้นนะคะ บางๆแบบนี้นะ แล้วก็เรียงๆเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมจัดเค้กกันนะ ใครที่ชอบทานปลาแซลมอนนะคะ ก็ลองเปลี่ยนดูเนาะ ก็คือเวลาเราสั่งเค้กแบบครีมมาทุกคน มันก็สวยงามนะ แต่ว่าเราอ่ะก็แบบกินไม่หมดเนาะทุกคน ก็เดี๋ยวจะต้องซื้อของมาทำกินอีกนะคะ ก็เลยแต่ปีนี้ก็คือไม่ได้จัดอะไรนะคะ ก็แค่ทำเค้กแซลมอนเนี่ยให้เขาชิ้นหนึ่งแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าวันเกิดแบบ มันจะแบบชนๆกันนะเนาะสำหรับเดือนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวของแม่ก้อยก็จะเป็นช่วงวันที่ยี่สิบกว่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปจัดพร้อมกันนะคะ รอลูกๆมานะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แซลมอนชิ้นสวยๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นส่วนของท้องนะคะ แม่ก้อยก็จะเก็บเอาไว้ เดี๋ยวเราจะแบบว่าเอาไปทำส่วนของดอกกุหลาบกันนะคะ ทุกคน หั่นเป็นชิ้นบางๆหน่อยนะคะ เพราะว่าอยากจะแบบเรียงสวยๆ แล้วก็กลัวว่าสองชิ้นเนี้ยจะไม่พอสำหรับเค้กหนึ่งชิ้นนะคะ ทุกคนก็ค่อนข้างใช้เยอะนะคะ ส่วนตัวกุหลาบนะคะ เราก็จะนำเนี่ยมาม้วนแบบนี้นะคะ ทุกคน เราก็จะต่อกันต่อกัน
ก็จะ
แล้วก็ม้วนยาวๆต่อไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ จนเขาแบบ เอ่อ ก็เป็นเหมือนดอกกุหลาบนะ มองให้เป็นดอกกุหลาบนะคะ ทุกคน <laughs> เพราะว่าก็ทำยากอยู่เหมือนกันนะคะ แม่ก้อยก็ดูคลิปจากใน YouTube นะคะ เห็นแบบ เวลาที่ร้านอาหารหรือว่าร้านแซลมอนร้านเค้กเขาทำอ่ะ แต่เขาอ่ะก็จะทำสวยกว่าเราอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ เราทำเองนะคะ ทำเองกินเอง แล้วก็ตามที่เราทำได้นะคะ ก็คือดีที่สุดสำหรับเรา แล้วก็สำหรับเราก็มองว่ามันก็สวยที่สุดสำหรับ ที่เราทำนะคะ ทุกคน แม่ก็จะนำแครอทนะคะ แล้วก็หัวผักกาดนะคะ เนี่ยมาทำเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ คล้ายๆแบบวงกลมอะนะทุกคน ให้เหลือพื้นที่ตรงกลางเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ก็ให้ความสูงความต่ำของตัวผักเนี่ยเขาเท่าๆกันเนาะ เวลาที่เราเรียงตัวแซลมอนนะคะ ตัวเค้กของเราก็จะมีความแบบเท่ากันนั่นเอง
เราก็จะเรียงแบบเรื่อยๆนะคะ ทับกันไปแบบนี้เนาะ ให้พยายามแบบเอาเป็นทิศทางเดียวกันนะคะ แล้วก็เวลาเสร็จออกมาแล้วนะคะ จะสวยมากๆเลยเนาะ ก็เรียงไปเรื่อยๆแบบนี้จนอ้อมนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ไล่ไปเนาะ แล้วก็เดี๋ยวตรงกลางอ่ะเราจะแต่งด้วยดอกกุหลาบนะคะ ถือว่าเป็นอ่าเค้กที่อร่อยสำหรับคนที่เขาชอบทานอ่ะเนาะ ตัวแม่ก้อยเองไม่ได้ชอบกินแซลมอนนะคะ ทุกคน แต่เป็นคนก็เป็นคนที่ชอบทำแล้วก็สามารถทำได้นะคะเนี่ย แต่ส่วนชิ้นตรงนี้นะคะ มันจะเป็นส่วนหางอะเนาะ ก็เลยจะอยู่แบบคนละมุมกันนะคะ แต่ไม่เป็นไรก็เอาเรียงๆไปให้แบบเป็นซ้อนกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ทุกคนเนาะ แม่ก้อยชอบทำมากนะคะ แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำนะคะ เหมือนแบบว่ามันออกมา ยิ่งเวลาที่เราตั้งใจทำอะไรแล้วออกมาสวยงามเนี่ยยิ่งชอบนะคะทุกคนแล้วก็วันนี้จะซื้อแบบเป็นตัวน้ำดองมานะคะแม่ก้อยก็จะเอาน้ำดองแยกนะคะใส่ถ้วยแล้วก็หั่นพริกหั่นกระเทียมใส่เนาะแล้วก็จะมีตัวแบบซาซิมินะคะก็คือกินกับโชยุแล้วก็วาซาบินั่นเองนะคะเนี่ยเราก็เรียงเรียงไปนะคะทุกคนอันนั้นเป็นส่วนของหางมันจะเป็นชิ้นเล็กๆอะ แม่ก้อยก็จะเอามาเรียงตรงกลางนะคะตรงกลางเราก็จะวางกุหลาบนะคะก็จะรองด้วยผักนิดนึงก่อนเนาะกุหลาบเนี่ยก็คือเอาส่วนที่เหลือส่วนหางเนี่ยทุกคน มาทำต่อไปเรื่อยๆนะคะเป็นกลีบให้เขาแบบว่า กว้างๆใหญ่ๆขึ้นนั่นเองนะคะประมาณนี้นั่นเองเนาะก็ซื้อมาในราคานะคะสองชิ้นน่าจะอยู่ประมาณห้าร้อยนะคะก็คือเค้กแซลมอนปอนด์เนี้ยห้าร้อยถือว่าคุ้มมากๆเลยเนาะทุกคนเนาะก็คือว่ามันจะได้แบบ จานใหญ่ๆแบบนี้กินแบบอิ่มๆจุกๆไปเลยนะคะนี่เสร็จแล้วเราก็จะนำดอกกุหลาบนะคะมาใส่ไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะวันนี้แม่ก้อยก็ไปเด็ดดอกกุหลาบนะคะของแม่ก้อยนี่แหละเนาะเป็นกุหลาบจิ๋วนะคะมาแต่งด้วยนะคะแล้วก็อยากให้มีสีเขียวนิดนึงก็เลยเอาแบบใบผักชีนะคะมาแต่งสักนิดสักหน่อยนะคะแบบนี้ปีที่แล้วคือแต่งด้วยใบสะระแหน่นะคะแต่ปีนี้ไม่มีเนาะก็ใช้เป็นผักชีนะคะเสร็จแล้วก็ติดนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนิดๆหน่อยๆนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยว ปักเทียนนะคะปีนี้ก็คือพ่อเขาก็อายุครบห้าสิบปีนะคะก็อายุเริ่มไปไกลแล้วเนาะทุกคนเนาะก็ขอให้มีความสุขมากๆในวันเกิดนะคะแล้วก็อยู่กันแบบนี้ไปนานๆค่ะ